สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CBR650F ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2014 เลขไมล์ 20,000 กว่ากิโลเมตรแท้ครับสภาพสวยเหมือนใหม่จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับ แหมเลขไมล์คันนี้แหม20,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ 24,395 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันสังเกตเรือนไมล์ครับหน้าจอสวยใสนะฮะกรอบเรือนไมล์สวยไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้แบบครบทุกฟังก์ชันนะครับกุญแจคันนี้ครับครบ2ดอกนะฮะดอกสำรองไม่เคยถูกใช้นะครับให้ดูสภาพว่านี่คือ 24,000 กิโลเมตรแท้นะครับหัวโช้คสวยไม่มีรอยผันรอยสวิตเลยแผงข้อมูลเดิมสวยครับไม่มีรอยนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะครับเป็นของเดิมไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนตาแมวสวยนะเห็นไหมครับกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับชุดสีถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังเดิมสวยครับไม่มีรอยครับตัวถังไม่มีบุบและลักยิ้มนะครับมีกันรอยถังเดิมมาให้ด้วยนะครับเบาะนั่งนะครับเป็นหนังเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับที่จับกันตกด้านหลังนะครับไม่มีรอยล้มแปะรอยล้มสไลด์นะฮะด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับมีรอยหินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับไม่มีแตกร้าวหรือรายงานนะฮะบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับไม่มีขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันยางหน้าหลังครับสภาพที่ประมาณ 80% นะครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้านะครับต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์และถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าจากนิชชินด้วยแผงหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมนะฮะคอท่อสวยไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างอกล่างแนบสนิทชิดทุกจุดแฟริ่งฝั่งขวาครับนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวสติ๊กเกอร์เดิมเต็มครับฝาวาล์วสวยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแข้งเครื่องเดิมสีเดิมไม่มีรอยล้มมันก็ล้มแปะพักเท้าฝั่งขวาครับยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังนะฮะไม่มีคดไม่มีงอคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง Akrapovic เกรดพรีเมียมกาท่อเป็นคาร์บอนแท้นะครับงานที่บอกว่าเหมือนของแท้มากๆเราจัดให้เลยครับมาครับฟังเสียงกัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง โอเคครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลย โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับนะฮะไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะครับจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อหลังเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับ 80% นะครับเกือบเต็มนะฮะดูเลยเกือบ 90% เลยดีกว่านะฮะนี่ไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักยางเต็มคันเกียร์ไม่คดไม่งอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรอยรั่วซึมนะครับกาวแฟริ่งฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบทุกตำแหน่งหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ แห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้นะฮะอยู่ที่ 115,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบนะฮะถ้าคุณมองหา CBR650F โฉมนี้ปีนี้ราคาเบาๆแบบนี้คุณมาคันนี้นะครับซื้อเงินสดก็คุ้มจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์อีกต่างหากนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณหาอยู่มาเลยครับ Thundersuperbike นนทบุรีรับประกันเลขไมล์แท้แน่นอนครับบริการหลังขายที่คุณต้องประทับใจแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ